สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวของเล่น fidget toy ล็อตใหม่นะคะ อย่างแรกนะคะ อันนี้นะจะเป็นช่องทางการติดต่อค่ะ ใครอยากดูภาพสินค้าทางร้านพร้อมราคานะคะ ก็สามารถทักมาได้ทางไลน์นะคะ หรือว่าใครนะสนใจแบบไหนตามวิดีโอนะคะ ก็สามารถแคปภาพจากวิดีโอไปก็ได้เหมือนกันนะคะ id line ตามที่ขึ้นค่ะ และสำหรับใครนะคะที่ไม่มีไลน์หรือว่าไม่ส่งทางไลน์นะคะ ก็สามารถทักมาได้นะคะที่ทางเพจ Facebook Yamroll Shop ค่ะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็น IG นะจะมีภาพของพร้อมราคานะคะ แล้วก็จะลงอัปเดตเวลามีของใหม่ๆเข้ามาค่ะ ก็เข้าไปตามกันได้นะคะ ชื่อ ไอ จี y.squishy ค่ะ ส่วนใครที่ต้องการสั่งสินค้าแบบเก็บเงินปลายทางนะคะ สามารถสั่งได้นะที่ทาง Shopee ตามที่ขึ้นเลยค่ะ ทุกช่องทางเราทิ้งเป็นลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ ที่คำอธิบายใต้คลิปนะ สามารถคลิกดูได้เลยค่ะ แบบแรกนะคะ อันนี้นะจะเป็น Monkey Noodle นะคะ หรือว่าอันนี้ขอเรียกว่าเส้นยืดก็ได้นะคะ ตัวนี้นะคะจะมีหลายสีมากๆนะคะ เนื้อก็จะเป็นแบบเด้งๆแบบนี้นะ สามารถยืดเล่นได้เยอะมากๆเลยนะคะ นี่นะ หรือว่าถ้าซื้อไปหลายๆเส้นนะคะ ก็เอาไว้เล่นพันกันแบบนี้ได้นะคะ นี่นะ ตัวนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ มีสีให้เลือกตามนี้นะ สามารถเลือกสีได้นะคะ ราคานะคะเส้นละ สิบห้า บาทค่ะ อย่างต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็นลูกแก้วตาข่ายนะคะ ก็ตัวนี้ด้านในจะเป็นลูกแก้วนะคะ แล้วก็สามารถบีบเล่นนะคะ ลื่นไปมาแบบนี้ได้นะคะ บีบมันแล้วก็เพลินมากๆเลยนะ นี่นะคะ แล้วก็สามารถบิดเล่นได้เหมือนกันค่ะ ตัวนี้นะคะ สีก็จะมีตามนี้เลยนะคะ ราคานะคะ สิบห้า บาทค่ะ แบบต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็น Wacky Tag นะคะ ก็ตัวนี้นะจะมีทั้งหมด สาม สีตามนี้เลยนะคะ วิธีการเล่นตัวนี้นะคะ ก็สามารถยืดเล่นได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะมีเสียงด้วยนะคะ นี่นะคะ เป็นเหมือนเสียงแบบข้อต่อนะ เวลาบิดก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ สามารถบิดได้อิสระนะคะ แล้วก็นี้นะคะ แต่ละข้อก็สามารถหมุนได้แบบนี้นะคะ นี่ประมาณนี้เลยนะคะ บิดได้อิสระนะคะ ราคานะคะ ยี่สิบห้า บาทค่ะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็น Bike Chain นะคะ ก็ตัวนี้นะสามารถหมุนได้แบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆได้เลยนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะสามารถหมุนมาด้านหน้าก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วแต่ชอบนะคะ นี่ก็จะเป็นเหมือนแบบนี้เลย ราคานะคะ สามสิบห้า บาท สามชิ้นหนึ่งร้อยนะคะ ตัวนี้จะมีทั้งหมดสี่สีนะคะ ก็จะมีเป็นสีเขียวอันนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นสีเหลืองนะคะ สีแดงนะคะ แบบตัวอย่างนะ แล้วก็นี้นะคะ จะมีเป็นแบบสีดำด้วยนะคะ สามสิบห้า บาท สามชิ้นหนึ่งร้อยนะคะ สามารถซื้อคละกับแบบอื่นที่ สามสิบห้า บาทในร้านได้นะคะ ต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็น Tangle นะคะ อันนี้เวลาเก็บก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ สามารถยืดเล่นแบบนี้ได้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็จะมีเสียงประมาณนี้ด้วยนะคะ กำเล่นได้นะคะ อันนี้ก็เล่นเพลินนะคะ สามารถยืดเล่นประมาณนี้ได้เลย แล้วก็หมุนได้นะคะ มีเสียงเล็กน้อยนะตัวนี้ ราคานะคะ ราคา สามสิบห้า บาท สามชิ้นหนึ่งร้อยค่ะ สีตัวนี้นะคะ จะมีทั้งหมด ห้า แบบให้เลือกนะคะ มีเป็นสีนี้นะคะ เป็นสีแดงขาวนะคะ แล้วก็จะเป็นดำแดงนะคะ แล้วก็นี้จะเป็นแบบสามสีนะคะ เหลืองแดงดำนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ จะเป็นขาวดำ แล้วก็จะมีเป็นแบบเหลืองดำด้วยนะคะ สามสิบห้า บาท สามชิ้นหนึ่งร้อยค่ะ แบบต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็น Infinity Cube นะคะ วิธีการเล่นตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นเหมือนคิ้วแบบนี้นะคะ เหมือนลูกบาศก์นะ แล้วก็สามารถหมุนไปได้เรื่อยๆนะคะ เป็นแบบ Infinity แบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ สีก็จะมีหลายสีให้เลือกค่ะ ราคานะคะชิ้นละ สามสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ มีสีตามนี้เลยนะ สนใจสีไหนนะคะ ก็สามารถแคปแล้วก็วงไปได้เลยค่ะ Snapper นะคะ อันนี้วิธีการเล่นนะคะ ก็คือบีบแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็จะเป็นเสียงประมาณนี้นะคะ เสียงตัวนี้ดีมากๆเลยนะคะ เสียงจะเป็นประมาณนี้ค่ะ ราคานะคะ อันนี้ชิ้นละ สี่สิบห้า บาทนะคะ ก็จะมีหลายสีให้เลือกนะคะ มีทั้งหมด หก สีนะคะ นี่นะ จะเป็นสีเหลืองนะคะ ดำม่วง แล้วก็จะเป็นฟ้าแดงกับเขียวนะคะ ราคา สี่สิบห้า บาทนะคะ ต่อชิ้นนะ แบบต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็นแบบบอลเม็ดหลากสีนะคะ ก็ตัวนี้นะจะเป็นสีใสนะคะ ด้านในก็จะมีบอลอยู่แบบนี้นะคะ นี่นะบีบเล่นได้นะคะ เพลินๆแบบนี้เลย ราคานะคะ ลูกละ สามสิบเก้า บาทค่ะ อย่างต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็น pop tube นะคะ หรือว่าท่อยืดนั่นเองนะคะ วิธีการเล่นตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นเหมือนท่อนะคะ แล้วเราก็สามารถยืดได้แบบนี้ค่ะ นี่นะคะ เสียงเวลายืดก็จะเป็นประมาณนี้เลย ยืดได้ยาวมากนะคะ แล้วก็เวลาเก็บนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ก็สามารถเล่นเก็บได้นะคะ เวลาเก็บก็มีเสียง เวลายืดก็มีเสียงนะคะ เล่นฟินมากๆเลยนะ ตัวนี้นะคะจะมีหลายแบบให้เลือกค่ะ แบบแรกนะคะจะเป็นแบบชิ้นเล็กนะคะ อันนี้นะ ราคานะคะต่อหนึ่งชิ้นแบบนี้นะคะ ราคาชิ้นละ ยี่สิบ บาทนะคะ จะมีทั้งหมด หก สีให้เลือกนะคะ ต่อมานะคะ ถ้าเป็นแบบไซส์ใหญ่อันนี้นะคะ เดี๋ยวจะเทียบไซส์ให้ดูนะคะ แล้วแต่ชอบนะว่าชอบเป็นแบบไซส์เล็กอันนี้นะคะ หรือว่าไซส์ใหญ่นะ ถ้าเป็นแบบไซส์ใหญ่อันนี้นะคะ จะเป็นราคาต่อหนึ่งชิ้นแบบนี้นะคะ ราคาชิ้นละ สามสิบ บาทนะคะ ก็จะมีทั้งหมด หก สีให้เลือกเหมือนกัน อันนี้นะคะ จะเป็นสีโทนพาสเทลนะ สวยมากนะคะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นแบบเซตนะคะ อันนี้ถ้าใครซื้อไปหลายๆชิ้นนะคะ สามารถไปเล่นต่อกันได้นะคะ แบบตามรูปแบบนี้เลยนะคะ เซตนี้นะจะได้ทั้งหมด หก ชิ้นนะคะ หก ชิ้นด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะได้กล่องไปด้วยนะคะ กล่องรอบๆก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่นะจะเป็น pop tube แบบนี้นะคะ ราคานะคะกล่องละ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ก็ปกติถ้าเป็นไซส์ใหญ่นะคะ ราคานะคะต่อหนึ่งชิ้น สามสิบ ถ้า หก ชิ้นก็จะเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ แต่ว่าอันนี้นะคะ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทเท่านั้นนะ เราก็จะได้กล่องไปด้วยนะคะ เป็นเซต pop tube นะคะ ไซส์ใหญ่สีพาสเทลคุ้มมากนะคะ สามารถเอาไว้เล่นเดี่ยวได้นะคะ หรือว่าเล่นต่อกันแบบนี้ก็ได้นะคะ ราคา หนึ่งร้อยหกสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ก็นี่นะคะจะเป็นแบบของเล่นล็อตใหม่ค่ะ แล้วก็นี่นะจะเป็นช่องทางการติดต่อนะคะ ใครสนใจแบบไหนนะคะ สามารถแคปภาพแคปแบบที่อยากได้นะคะ หรือว่าใครนะอยากดูภาพสินค้าทางร้านพร้อมราคานะคะ ก็สามารถทักมาได้นะคะ ทางไลน์ตามที่ขึ้นค่ะ และสำหรับใครนะคะที่ไม่มีไลน์นะ หรือว่าไม่สะดวกทางไลน์นะคะ ก็สามารถทักมาได้นะคะที่ทางเพจ Facebook Yamroll Shop ค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็น ไอ จี นะคะ จะลงอัปเดตเวลามีของใหม่ๆเข้ามาค่ะ แล้วก็จะมีภาพของพร้อมราคาด้วยนะ ก็เข้าไปติดตามกันได้นะคะ ชื่อ ไอ จี y.squishy ค่ะ และใครที่ต้องการสั่งสินค้าแบบเก็บเงินปลายทางนะคะ ก็สามารถสั่งได้นะที่ทาง Shopee ตามที่ขึ้นเลยค่ะ ทุกช่องทางเราทิ้งเป็นลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ ที่อธิบายใต้คลิปนะ สามารถคลิกดูได้เลยค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ